ในบริเวณศาลาประชาคมแห่งหนึ่ง เจ้าเมืองโปรดให้จัดงานรื่นเริงในวันนักขัตฤกษ์ประจำปี เพื่อให้ประชาชนได้มาชมการแสดง ปีนี้ก็เช่นเดียวกัน มีการออกร้านและจัดการแสดงหลายอย่างที่สนุกสนาน
ทางโน้นมีเสียงกลองดังเพราะจัง เราไปทางโน้นกันเถอะพี่
อยากไปดูใกล้ใกล้ล่ะสิ ไปก็ไป จับมือพี่ไว้นะ คนแน่นมาก เดี๋ยวจะหลง ไปกันเลยมั้ย
ไปสิจ๊ะ
เยี่ยมจริง ๆ ทั้งเสียงทั้งจังหวะครึกครื้นดีจัง
ใช่ ฉันชักอยากเต้นตามเสียงกลองเสียแล้วสิ มาน้องมาเต้นด้วยกัน
เชิบเชิบมาจริงๆนะพี่นะ
ที่การแสดงจบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ขอพักสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะตีใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกสนานกัน
ฝีมือการตีกลองของสองพ่อลูกครึกครื้นเป็นที่ถูกใจผู้ชมมาก ทุกครั้งที่สิ้นเสียงกลองผู้ชมจะปรบมือให้ พร้อมทั้งให้เงินแก่สองพ่อลูกจำนวนมาก ทั้งสองพ่อลูกได้แสดงการตีกลองจนดึก ได้เวลาเลิกงานจึงหยุดแสดง เก็บของและเงินที่ได้พร้อมกับเตรียมตัวกลับบ้าน
อ๋อ วันนี้ได้เงินเยอะเลยนะพ่อ
อืม ก็ดีแล้ว เก็บเงินไว้ให้ดีนะ ไป เรากลับบ้านกันเถอะ ดึกแล้วจะได้นอนเอาแรง พรุ่งนี้เราต้องมาแสดงต่ออีกนะ
หนทางกลับบ้านเป็นทางเปลี่ยว ไม่มีบ้านคนอาศัยอยู่ ต้องเดินเข้าไปในป่าผ่านแหล่งที่โจรซ่องสุมอยู่ คอยดักจี้ปล้นคนที่ผ่านไป แต่สองพ่อลูกก็ไม่มีทางเลี่ยง
จะกลับแล้วเหรอ แหม ผมยังมันมือไม่หายเลยนะนี่ ผมอยากตีกลองจนสว่างเลยนะพ่อ
พอเถอะลูก พรุ่งนี้เราค่อยมาแสดงกันใหม่ อ้อ ลูกเอ้ย
อะไรเหรอพ่อ
ถ้าลูกอยากตีก็ตีไปเถอะ พ่อไม่ห้ามหรอก แต่เอ็งต้องตีเฉพาะจังหวะที่ใช้ในกระบวนพิธีเท่านั้นนะ แล้วก็ต้องตีเป็นระยะ อย่าตีพร่ำเพรื่อ
ทำไมเหรอพ่อ มีอะไรเหรอ
คือทางที่พวกเราจะกลับบ้านกันเนี่ย มีพวกโจรซ่อนอยู่ พอได้ยินเสียงกลอง มันจะได้เข้าใจว่ามีเจ้าคนนายคนหรือคนใหญ่คนโตกำลังผ่านทางมา จะได้รีบหนีไปไกลๆ
พ่ออย่ากลัวเลย ผมจะกระหน่ำให้พวกมันหนีไปไกลๆทีเดียว
ว่าแล้วนักตีกลองผู้เป็นลูกก็กระหน่ำตีกลอง แต่เนื่องจากยังเกรงใจพ่ออยู่จึงตีกลองตามจังหวะที่พ่อบอกในระยะไม่ไกลจากบริเวณนั้นมากนัก มีกองโจรซ่องสุมอยู่
เฮ้ย พวกเอ็ง ได้ยินเสียงอะไรมั้ย
ลูกพี่ เสียงเหมือนกลองตีประโคมในขบวน สงสัยเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจะผ่านมาแถวนี้
พวกเราหลบไปทางอื่นก่อนดีกว่า เดี๋ยวพวกมันมาเจอเราเข้า พวกเราจะแย่นะ
เมื่อพวกโจรได้ยินเสียงตีกลอง ก็คิดว่าเป็นพวกเจ้าหน้าที่ที่ผ่านมา จึงพากันหลบไป พอผ่านไปสักพัก นักตีกลองผู้เป็นลูกได้เปลี่ยนจังหวะการตีกลอง เป็นจังหวะสนุกสนานตามที่ตัวเองชอบ
เฮ้อ ตีแต่จังหวะช้าๆแบบนี้น่าเบื่อจะตาย ไม่มันเลย ตีแบบนี้มันกว่าเยอะ
เอ๊ะ เสียงกลองมันเปลี่ยนไปนะ
นั่นสิลูกพี่ ฟังดูแปลกกว่าเมื่อกี้นะ เดี๋ยวจังหวะโน้นทีจังหวะนี้ที ข้าว่ามันยังไงยังไงชอบกลนะ
ข้าว่าเราสะกดรอยตามไปดีกว่า
โน่น มีไอ้สองคนตีกลองเล่นกันอยู่โน่น
น้อยแน่บังอาจมาหลอกพวกเรา ไอ้สองคนนี่วอนซะแล้ว เอาเลยพวกเราจัดการมันเลย
พวกโจรเห็นสองพ่อลูกเดินทางมาตามลำพัง ไม่มีขบวนใหญ่อย่างที่เข้าใจ ตอนแรกก็โกรธ พากันวิ่งกรูเข้ามารุมทำร้ายสองพ่อลูกเสียสะบักสะบอม ฐานที่หลอกให้พวกตนเข้าใจผิด มิหนำซ้ำพวกโจรเห็นถุงย่ามเข้า จึงค้นถุงย่าม พบเงินจำนวนมาก จึงยึดเงินรวมทั้งทรัพย์สินที่ติดตัวทั้งสองคนไปด้วยแล้วพากันหลบหนีเข้าป่าไป
โอ๊ย เจ็บจริงๆ พวกโจรใจร้าย เอาเงินเราไปทุบตีเราอีก เจ็บใจจริงๆ โอ๊ย
อ้อ ลูกเอ้ย กลองน่ะตีดีๆก็มีประโยชน์ ทำเงินให้เราได้มากมายก็จริง แต่ถ้าตีพร่ำเพรื่อด้วยความคึกคะนองเกินไป ก็อาจก่อเรื่องเลวร้าย เงินทองโดนปล้นไปหมด แถมโดนทำร้ายจนเกือบตายอย่างวันนี้ ทีนี้เอ็งเชื่อที่พ่อเตือนหรือยังล่ะ
เชื่อแล้วครับ ต่อไปผมจะเชื่อฟังพ่อ ไม่ดื้ออีก โอ๊ย